สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับในเช้านี้เรามีโอกาสมา เข้าเฝ้าพระเจ้านมัสการเฝ้าเดี่ยวด้วยกันครับวันนี้มาดูพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมดาเนียลบทที่สองนะครับ บทที่หนึ่งนั้นจะพูดถึงเรื่องราวของ อ่าประวัติศาสตร์นะครับที่อ่า ยูดาห์นะครับได้ถูกกวาดมาเป็นเชลยครั้งที่หนึ่งนะครับดาเนียลก็ได้ถูกกวาดต้อนมาด้วยนะครับ และดาเนียลนะครับเป็นเชื้อสายพระวงศ์นะครับเชื้อพระวงศ์แล้วก็เป็นคนที่มี อ่า อ่าเขาเรียกว่าหน่วยก้านดีมีลักษณะที่จะเอามาเป็นผู้ นำนะครับผู้ ช่วยกันบริหารบ้านเมืองให้กับเนบูคัดเนซาร์นะครับก็ให้การเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีนะครับแต่ดาเนียลนะครับเป็นคนยำเกรงพระเจ้านะครับและยอมหักไม่ยอมงอครับดาเนียลตั้งใจไว้ที่จะไม่กระทำตัวให้เป็นมลทินใดๆด้วยอาหารของพระราชานะครับดาเนียลบทที่หนึ่งข้อแปด หลังจากนั้นดาเนียลก็สามารถฟันฝ่าอุปสรรคนะครับผ่านการทดสอบทดลองนะครับ และไม่กินอาหาร นะครับของพระราชาแต่กินอาหารของตัวเอง ตามปกตินะครับเมื่อท่านได้ผ่านการตรวจสอบสุขภาพร่างกายนะครับและได้ ผ่านการตรวจสอบนะครับ สติปัญญา และท่านก็ฉลาดกว่าคนในบาบิโลนถึงสิบเท่าพี่น้องครับ เราเห็นนะครับว่าพระเจ้านะครับทรง จัดเตรียมชีวิตของดาเนียลนะครับที่จะเป็นเสาหลักนะครับเป็นรากแก้วนะครับเป็นรากฐานของจิตวิญญาณให้กับชนชาติอิสราเอลนะครับ เห็นดาเนียลก็จะเห็นภาพพระลักษณะการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้านะครับ เหมือนสมัยของโยเซฟนะครับเห็นชีวิตของโยเซฟก็จะรู้นะครับพระลักษณะและการสถิตอยู่ของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของโยเซฟนะครับ เราเห็นนะครับว่า ในสมัยของอ่า เนบูคัดเนซาร์นะครับพระเจ้าทรงใช้เนบูคัดเนซาร์นะครับหรือบาบิโลนนั้นนะครับ เป็น อ่าคุกนะครับดัดสันดานดัดนิสัยของ อ่าอิสราเอลนะครับ แล้วก็กลายเป็นโรงเรียนนะครับดัดนิสัยของอิสราเอลนะครับแล้วก็กลายเป็นมหาลัยชั้นยอดเยี่ยมนะครับที่จะปลูกฝังขัดเกลาอบรมนะครับ อ่าหล่อหลอมนะครับจิตใจจิตวิญญาณของชนชาติอิสราเอลที่บาบิโลนนะครับจนครบเจ็ดสิบปีนะครับตามที่พระเจ้าบอกไว้กับเยเรมีนะครับ เมื่อดาเนียลนะครับได้ผ่านบททดสอบทุกอย่างนะครับได้ขึ้นมาเป็นระดับผู้นำนะครับและได้รับราชการนะครับจนถึงสมัยของกษัตริย์ ไซรัสนะครับ ไซรัสนั้นนะครับเป็นอ่าเขาเรียกว่าพระราชานะครับที่ได้พยากรณ์ไว้ตั้งแต่ในอิสยาห์บทที่สี่สิบสี่และบทที่สี่สิบห้านะครับ เป็นเวลาถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปี นะครับที่พยากรณ์ไว้ว่ากษัตริย์องค์นี้จะเป็นผู้ที่อนุญาตให้ชนชาติอิสราเอลนั้นกลับถิ่นฐานบ้านเดิมและกลับมาสร้างชาติสร้างประเทศของตัวเองนะครับ เราเห็นนะครับว่าชีวิตดาเนียลนะครับก็คือเวลา นะครับ เป็นเส้นเวลา นะครับที่จะบอกถึงกำหนด วันเดือนปีนะครับของการเป็นเชลยในบาบิโลนนะครับตลอดชีวิตของดาเนียลก็พูดถึงการทรงสถิตอยู่การปกป้องของพระเจ้านะครับการทรงนำของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของดาเนียลนะครับให้เรามาดูดาเนียลบทที่สองนะครับในปีแห่งรัชกาลเนบูคัดเนซาร์เนบูคัดเนซาร์นั้นก็ได้ทรงพระสุบินนะครับหรือฝัน พระทัยของพระองค์นั้นก็ทรงเป็นทุกข์และก็นอนไม่หลับแล้วพระราชาทรงบัญชาให้มีหมายเรียกพวกโหรพวกหมอดูและพวกนักวิทยาคมและพวกคนเคลเดีย มาทูลพระราชาใน เรื่องพระสุบินนั้น เขาทั้งหลายก็เข้ามาเฝ้าพระราชาและพระราชาก็ตรัสถามเขาว่าเราได้ฝันและจิตใจของเราก็เป็นทุกข์เราอยากรู้ว่าความฝันนั้น มีความหมายว่าอะไรคืออะไร ฝันแต่จำไม่ได้ แล้วคนเคเดียจึงกราบทูลพระราชาว่าข้าแต่พระราชาขอทรงพระเจริญเป็นนิจขอทรงเล่าพระสุบินให้พวกข้าพระบาทฟังแล้วเหล่าข้าพระบาทก็จะได้ถวายคำพระสุบินนั้น แก่ฝ่าพระบาท พระราชาทรงตอบคนเคเดียว่าคำของเรานั้นเด็ดขาดถ้าเจ้าไม่ให้เรารู้เรื่องความฝันพร้อมทั้งคำแก้ฝันนั้นแขนขาของเจ้าก็จะต้องถูกทึ้งบ้านเรือนของเจ้าจะต้องถูกทำลายแต่ถ้าเจ้าสำแดงความฝันของเราและแก้ฝันให้เราได้เราก็จะมอบของขวัญรางวัลและเกียรติยศอันยิ่งใหญ่ฉะนั้นจงสำแดงความฝันและความแก้ฝันนั้นให้เราเขาทั้งหลายก็กราบทูลเป็นคำรบครั้งที่สองว่า ขอพระราชาโปรดเล่าพระสุบิน ให้พวกข้าพระบาทฟังเถิด และข้าพระบาทก็จะได้ถวายคำแก้ฝันนั้นให้ พระราชาทรงตอบว่าเรารู้แน่ว่าพวกเจ้าเนี่ย พยายามที่จะถ่วงเวลาไว้เพราะเจ้าเห็นว่าคำของเรานั้นเด็ดขาดถ้าเจ้าไม่ให้เรารู้ความฝันพร้อมกับคำแก้ฝัน ก็มีอยู่ข้อเดียวคือพวกเจ้าทั้งหลายเป็นคนพูดเท็จและทุจริตต่อเรา จนจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเพราะฉะนั้น เจ้าจึงพยายามที่จะบีบคั้นให้เราที่จะบอกความฝันนั้นเพื่อจะรู้ว่าเจ้าจะถวาย กรรมแก้ฝันให้เราได้อย่างไร คนเคเดียจึงกราบทูลพระราชาว่าไม่มีมนุษย์คนใดในทั่วพิภพโลกที่จะสำแดงเรื่องพระราชาเพราะว่าไม่มีพระราชาที่ยิ่งใหญ่ผู้ทรงฤทธิ์ที่จะถามจากโหรหมอดูหรือคนเคเดียได้ซึ่งพระราชาตรัสถามนั้นยากนักและไม่มีผู้ใดที่จะ สำแดงแต่พระราชาได้นอกจาก เทพเจ้าหรือ พระ ผู้ซึ่งไม่ใช่อยู่กับมนุษย์ เพราะเรื่องนี้พระราชาจึงทรงกริ้วนักและทรงรับสั่งพวกจะฆ่าพวกนักปราชญ์และพวก อ่าโหรและหมอดูในบาบิโลนเสียฉะนั้นพระราชาจึงออกกฤษฎีกาว่าภายในกำหนดเวลา จะฆ่านักปราชญ์ให้หมดเขาจึงเที่ยวไปหาดาเนียลและพรรคพวกเพื่อที่จะฆ่าเสียแล้วดาเนียลก็ตอบอริโอก พระราชองครักษ์ผู้ที่ออกไปแจ้งให้นักปราชญ์ทั่วบาบิโลนด้วยถ้อยคำแยบคายและปรีชาสามารถท่านตอบเอริโอกว่า ไฉนพระราชา จึงออกกฤษฎีกาเอาโทษหนักหนาสาหัสเล่า แล้วอาริโอกก็เล่าเรื่องนี้ให้ดาเนียลทราบแล้วดาเนียลจึงเข้าไปกราบทูลพระราชาขอให้กำหนดเพื่อจะถวายคำแก้พระสุบินแก่พระราชาแล้วดาเนียลก็กลับไปยังเรือนของท่านและแจ้งนี้เรื่องนี้ให้กับฮานันยามิชาเอลและอาซาริยาสหายของท่านให้ฟัง และบอกเขาให้ อ่าขอพระกรุณาคุณจากพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์เรื่องความลึกลับนี้เพื่อดาเนียลและสหายของท่านจะไม่พินาศพร้อมกับบรรดานักปราชญ์อื่นๆของอ่าท่าน ในบาบิโลน ในนิมิตกลางคืนพระเจ้าทรงเปิดเผยความฝันนั้นแก่ดาเนียลแล้วดาเนียลก็เข้าใจและถวายสาธุการแด่พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ดาเนียลกล่าวว่าสาธุการแด่พระนามของพระเจ้าเป็นนิจสืบไปพระปัญญาฤทธานุภาพเป็นของพระองค์และทรงเปลี่ยนวาระฤดูกาลและพระองค์ทรงทอดพระองค์ทรงถอดพระราชาและทรงตั้งพระราชาขึ้นใหม่พระองค์ทรงประทานปัญญาแก่นักปราชญ์และประทานความรู้แก่ผู้ที่มีความรอบรู้พระองค์ทรงเผยสิ่งที่ลี้ลับพระองค์ทรงทราบสิ่งที่อยู่ในความมืดและความสว่างอยู่กับพระองค์ โอ้พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของข้าพระองค์ข้าพระองค์โมทนาพระคุณของพระองค์ขอโมทนาพระคุณของพระองค์สรรเสริญพระองค์เพราะพระองค์ทรงประทานปัญญา และกำลังแก่ข้าพระองค์ สิ่งที่พวกข้าพระองค์ทูลขอพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์รู้แล้วเพราะพระองค์ได้ทรงสำแดงเรื่องของพระราชาให้แก่ข้าพระองค์ได้ทราบและดาเนียลก็เข้าเฝ้าไปหาเอลิโอกและเอลิโอกก็นำอ่า ไปเข้าเฝ้าพระราชาบาบิโลนนะครับนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ พระราชาเนบูคัดเนซาร์ฝัน นะครับ แต่ความฝันของเนบูคัดเนซาร์นั้นเป็นความฝันที่ อ่า เหมือนจะจำไม่ได้ นะครับ หรือเป็นความฝันที่ อยากจะรู้ความจริงจึง ไม่บอกความฝันนั้น ไม่เล่าความฝันให้ฟังเพื่อจะรู้ว่าโหรเหล่านี้รู้จริง ไม่ใช่มั่ว นะครับ ความเดือดดาลของพระราชาที่ไม่มีใครสามารถที่จะแก้ฝันได้ ก็ไปถึงดาเนียลและดาเนียลกับเพื่อนๆ ก็ ได้เข้ามาจัดการเรื่องนี้และบอกพระราชาว่าขอกำหนดเวลา ขอเวลา และในค่ำคืนนั้นดาเนียลกับเพื่อนๆที่ร่วมกันอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าและพระเจ้าได้เปิดเผยความจริงแก่ดาเนียลและดาเนียลได้สรรเสริญพระเจ้าและก็ต่อมาดาเนียลก็ได้เข้าเฝ้าพระราชา และบอกว่า พระราชาไม่มีผู้ใดที่จะเข้าใจความฝันนั้นได้นอกจากพระเจ้า พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ในข้อที่ยี่สิบเก้า ข้าแต่พระราชาขณะเมื่อ ฝ่าพระบาททรงบรรทมอยู่ในพระแท่น พระดำริเรื่องความฝันของพระองค์ได้ผุดขึ้นและพระองค์ทรงเผยความลึกลับนี้ให้ฝ่าพระบาทได้ทราบถึงบางสิ่ง ถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดมา ฝ่ายข้าพระบาทผู้จะเผยความลึกลับให้กับพระบาทนั้นไม่ใช่เพราะว่าข้าพระบาทมีปัญญา เหมือนกับผู้ที่เป็นมนุษย์หรือมีชีวิตทั้งหลายแต่เพื่อพระราชาจะได้รู้คำแก้พระสุบินนั้นเป็นมาจากพระเจ้า อ่า ในข้อที่สิบเอ็ดข้อที่สามสิบเอ็ดนะครับบอกว่าข้าแต่พระราชาฝ่าพระบาททอดเห็น พระเนตรเห็นดูเถิดมีปฏิมากรขนาดใหญ่ เป็นรูปปั้นปฏิมากรที่มีฤทธิ์และสุกใสยิ่งนักซึ่ง ตั้งอยู่ต่อหน้าเบื้องพระพักตร์ พระพักตร์ของฝ่าพระบาทและรูปร่างก็น่ากลัว หัวหรือพระเศียรนั้นเป็นรูปปั้น ที่เป็นทองนพคุณอกเป็น อกและแขนเป็นเงินและทองและโคนขานั้นเป็นทองสำริด ขาเป็นเหล็กเท้าเป็นเหล็กปนดิน ขณะนั้นเมื่อพระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นก็มีก้อนหิน ก้อนใหญ่ ถูกตัดออกมาจากมิใช่ด้วยมือของมนุษย์ที่กระทำได้ มากระทบปฏิมากร ที่เท้าอันเป็นเหล็กปนดิน กระทำให้แตกเป็นชิ้นๆและส่วนเหล็ก กระเบื้องส่วนทองสำริดส่วนเงินและทองคำนั้น ก็แตกเป็นชิ้นๆพร้อมกันกลายเป็นเหมือนแกลบจากลานนวดข้าวในฤดูร้อน ลมก็พัดพาเอาไปจึงหาร่องรอยไม่พบเสียเลยแต่ก้อนหินที่กระทบนั้นกลายเป็นภูเขาใหญ่จนเต็ม พิภพ นี่เป็นพระสุบินพระเจ้าค่ะบัดนี้เหล่าข้าพระบาทขอกราบทูล แก้พระสุบินให้พระราชาทรงทราบ ข้าแต่พระราชาพระราชาจอมพระราชาเจ้าทั้งหลาย ซึ่งพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ได้ทรงโปรดประทานราชอาณาจักรและฤทธานุภาพ เกียรติและเกียรติและศักดิ์ศรี และได้ทรงมอบไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ท่านซึ่งผู้ เป็นบุตรชายทั้งหลายของมนุษย์สัตว์ในทุ่งนาและนกในอากาศไม่ว่ามันจะอาศัยอยู่ณที่ใดแก่ฝ่าพระบาทให้ปกครองดูแล เศียรทองคำนั้นคือฝ่าพระบาทเองต่อจากพระบาทไปก็จะมีอีกราชอาณาจักรหนึ่ง ที่ด้อยกว่าฝ่าพระบาทยังมีราชอาณาจักรที่สามเป็นทองสำริดซึ่งจะปกครองทั่วพิภพและมีราชอาณาจักรที่สี่ที่จะแข็งแรงดังเหล็กและเหล็กตีสิ่งทั้งหลายให้หักและแตกเป็นชิ้นๆและอาณาจักรจะจะหักและทุบ อ่าและถูกทุบ สิ่งเหล่านี้จะเป็นเหล็กซึ่งทุบให้แหลกดังนั้น ฝ่าพระบาททอดพระเนตรเห็นเท้าและนิ้วเป็นดินช่างหม้อบ้างเหล็กบ้างจะเป็นอาณาจักรผสม แต่ความเหนียวของเหล็กก็จะยังอยู่ในนั้นบ้าง ดังที่ฝ่าพระบาททอดพระเนตรเห็นเหล็กปนดินเหนียวนั้นแล้วนิ้วเท้าเป็นเหล็กปนดินฉันใดราชอาณาจักรนั้นก็จะแข็งแรงบ้างเปราะบางบ้างฉันนั้นดังที่ฝ่าพระบาททอดพระเนตรเห็นเหล็กปนดินเหนียวราชอาณาจักรและการสมรสก็จะผสมกันด้วยการสมรสแต่จะไม่ยึดกันเหนียวแน่นไว้อย่างเดียวกับที่เหล็กไม่ผสมเข้ากับดิน และในสมัยของพระราชาเหล่านั้น พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์จะทรงสถาปนาอาณาจักรหนึ่งขึ้น ซึ่งไม่มีวันทำลายได้ หรือราชอาณาจักรที่ไม่ตกแก่ชนชาติอื่น และราชอาณาจักรนั้นจะกระทำให้ราชอาณาจักรเหล่านี้แตกเป็นชิ้นๆถึงอวสาน และราชอาณาจักรนั้นก็จะตั้งมั่นเป็นนิจ ดังที่ฝ่าพระบาทได้ทอดพระเนตรเห็น หินถูกตัดออกจากภูเขาไม่ใช่ด้วยมือมนุษย์ และก้อนหินนั้นได้กระทำให้เหล็กทองสำริดดินเงินและทองคำแตกเป็นชิ้นๆ พระเจ้ายิ่งใหญ่ได้ทรงให้พระองค์ทรงรู้ว่าอะไรจะบังเกิดขึ้น ในพระสุบินนี้เป็นสิ่งที่เที่ยงแท้และคำแก้ฝันก็แน่นอน แล้วพระราชาเนบูคัดเนสซาร์ก็ทรงกราบลงที่ดาเนียล และมีพระบัญชาให้นำเครื่องบูชาและเครื่องหอมมาให้แก่ดาเนียล และพระราชาก็ตรัสกับดาเนียลว่าแน่นอนทีเดียวพระเจ้าของท่านเป็นพระเจ้าของพระทั้งหลาย และทรงเป็นพระเจ้าของบรรดาพระราชาทั้งปวง ทรงเป็นผู้เผยความลึกลับ และทรง ให้ท่านสามารถที่จะเผยความลี้ลับนี้ได้ ฝ่ายฝ่าพระบาทพระราชาก็ประทานยศท่านสูง ให้กับดาเนียลและแต่งตั้งให้ท่านเป็นผู้ครอบครองเมืองบาบิโลน และเป็นประธานใหญ่ของนักปราชญ์ทั้งสิ้นในบาบิโลน ดาเนียลก็กราบทูลต่อพระราชาให้ตั้งชัดลักเมชักอเบดเนโกให้เป็นผู้ช่วยรับใช้ผู้จัดการธุรกิจในเมืองบาบิโลน แต่ดาเนียลยังคงอยู่ในพระราชสำนัก พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เราเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ในสมัยนั้นนะครับ ความฝันถือว่าเป็นสารมาจากพระเจ้า การเปิดเผย ก็ต้องมาจากผู้รับใช้ของพระเจ้าจึงจะสามารถเข้าถึงเข้าใจความจริงนั้นได้ เนบูคัดเนซาร์เนซาร์ฝันไม่สามารถที่จะมีโหรหรือใครสามารถที่จะอธิบายได้แม้แต่ตัวเองก็ยังจำความฝันไม่ได้อย่างชัดเจน จนจะต้องมีคนมาแจ้ง เมื่อดาเนียลนะครับได้เผยความฝันนี้ให้กับเนบูคัดเนซาร์นะครับ หัวนั้นหรือศีรษะนั้นนะครับหมายถึงบาบิโลน ต่อมาหน้าอกแขนหมายถึงเปอร์เซีย ส่วนท่อนอ่า ขานะครับตั้งแต่เอวลงมาถึงเข่านะครับคืออ่า กรีก นะครับ และต่อมาอาณาจักรกรีกโดยอเล็กซานเดอร์นะครับก็จะล่มสลาย และลูกน้องของเขาและคนของเขานะครับก็แย่งอำนาจกันนะครับจนกลายเป็นอาณาจักรผสมโดยการแต่งงานนะครับจากคนกรีกก็กลายเป็นอาณาจักรโรมในเวลาต่อมาและก้อนหินที่ทำให้ประติมากรนั้นนะครับแตกละเอียดหายเป็นฝุ่นไปและก็กลายเป็นอาณาจักรจนเต็มพิภพนั้นก็คือองค์พระเยซูคริสต์นะครับ เพราะฉะนั้นอ่า องค์พระเยซูคริสต์นะครับก็จะมาทำลายอาณาจักรของมาร อำนาจของมารนะครับให้สูญสิ้นไปและอาณาจักรของพระองค์จะถูกสถาปนาขึ้นและถูกแต่งตั้งขึ้นนะครับ เป็นอาณาจักรนิรันดร์ไม่มีมนุษย์คนหนึ่งคนใดทำลายได้นั่นคืออาณาจักร แห่งแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าอาณาจักรคริสตจักรของพระเจ้า การประกาศข่าวประเสริฐจึงต้องออกจากกรุงเยรูซาเล็มไปจนสุดปลายแผ่นดินโลกเพื่อจะนำความรอดชีวิตนิรันดร์ไปถึงมวลมนุษยชาตินะครับนั่นคือข่าวประเสริฐนะครับที่ยึดโยงกัน พระเจ้านะครับทรงเปิดเผยเรื่องนี้ ให้กับ กษัตริย์เนบูคัดเนซาร์เพื่อเนบูคัดเนซาร์จะได้ข่มใจจะได้ทอมใจและสำนึกรู้ว่ามีพระเจ้าเที่ยงแท้แต่องค์เดียว เป็นผู้ครอบครองและเป็นผู้ ปกครองเหนือ ทุกๆอาณาจักรในโลกนี้ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระผู้สร้างและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระผู้ไถ่ และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ใช้ เนบูคัดเนซาร์มหาอำนาจในยุคนี้เพื่อที่จะทำการ ขัดเกลา และ เขาเรียกว่าตีสอน ชนชาติอิสราเอลประชากรของพระองค์และบรรดาประชาชาติที่เนบูคัดเนซาร์ได้กวาดต้อนมาเป็นเชลยให้อยู่ในบาบิโลนนั้นได้รู้จักพระเจ้าองค์เที่ยงแท้นะครับ ดาเนียลสามารถเปิดเผยความฝัน และสามารถอธิบายความหมายของความฝันจนเนบูคัดเนซาร์ไม่มีข้อข้อกังขาใดๆและเนบูคัดเนซาร์ได้ยอมรับ ถึงพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดนี้นะครับและดาเนียลได้ปกครองได้เป็นหัวหน้าได้เป็นผู้นำที่มีอำนาจสูงสุดในบาบิโลนนะครับและดาเนียลก็ได้ให้เพื่อนๆของเขาทั้งสี่คนนะครับไม่ว่าจะเป็นชัดลักเมชักอเบดเนโก พวกเขาเหล่านี้ได้ช่วยงานและได้ตำแหน่งเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นชีวิตของดาเนียลนะครับที่พระเจ้าทรงใช้ท่านนะครับ เป็นที่ปรึกษากษัตริย์แต่มีอำนาจเหนือกษัตริย์นะครับเพราะชีวิตของท่านชอบธรรมเพราะชีวิตของท่านยำเกรงพระเจ้า เพราะชีวิตของท่านยอมจำนนต่อพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงสิ้นเชิงนะครับท่านมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า สะท้อนพระเกียรติและพระสิริของพระเจ้า นะครับตั้งแต่เริ่มต้นดาเนียลนะครับตั้งใจไว้ที่จะรับใช้พระเจ้าให้พระเจ้าได้รับเกียรติผ่านทางชีวิตของท่านการงานของท่านนะครับวันนี้ขอให้เราเป็นดาเนียลไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน พระเจ้าต้องการใช้เราให้มีอิทธิพลเหนือ อ่าคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าต้องการให้เราเป็นที่ปรึกษาให้ความรู้ ให้ความจริงตามพระวจนะ ของพระเจ้า พระเจ้าต้องการให้เราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเหมือนดาเนียลที่สั่งสอนพระวจนะของพระเจ้าอธิบายความจริง นะครับแผนการโลกนะครับ คำพยากรณ์โลกนะครับหรืออนาคตศาสตร์นะครับที่จะเกิดขึ้น ซึ่งไม่มีใครรู้นะครับแต่พี่น้อง คริสเตียนนั้นเราเป็นผู้รู้ เรารู้พระคัมภีร์เรารู้ตั้งแต่ต้นยันจบ วันนี้ขอให้เราที่จะ อ่า เขาเรียกว่าไม่ใช่พยากรณ์แต่อธิบาย พระวจนะของพระเจ้านะครับ เพราะฉะนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรนะครับให้เรานะครับที่จะ อ่า แสวงหาพระเจ้าเหมือนกับดาเนียลทุกครั้งที่มีปัญหา ขอให้เรามองบวกขอให้เราแสวงหาพระเจ้า และขอให้เรารู้ว่าในปัญหานั้นพระเจ้ามีคำตอบ ในปัญหานั้นพระเจ้ามีพระพร ในปัญหานั้นพระเจ้าต้องการที่จะได้รับเกียรตินะครับเกียรตินี้กลับสะท้อนไปหาพระเจ้า ทุกคนได้รู้จักพระเจ้า ทุกคนได้รู้ว่าพระเจ้าคือใคร พระเจ้ายิ่งใหญ่แค่ไหนและพระเจ้าผู้ครอบครองเหนือประวัติศาสตร์และอนาคตศาสตร์ของโลก พี่น้องครับน่าเศร้ามนุษย์ในโลกนี้ เขาไม่รู้ว่าโลกนี้มาจากไหนเขาไม่รู้ว่ามนุษย์มาจากไหนเขาไม่รู้ว่าอยู่ในโลกนี้ทำไมตายแล้วไปที่ไหนนรกสวรรค์มีจริงไหม มีแล้วจะไปยังไงและใครเป็นเจ้าของ นะครับวันหนึ่งนะครับ อ่าเมื่อประมาณอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมก็ได้ฟังนะครับ อ่าผู้นำศาสนานะครับที่มาเสวนากันเรื่อง นรกสวรรค์มีจริงไหมชีวิตหลังความตายมีจริงไหมนะครับต่างคนก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันแต่ก็แย้งกันนะครับแต่ว่า ก็หาจุดร่วมไม่ได้นะครับ ศาสนาหนึ่งก็บอกว่า นรกสวรรค์มีจริง แต่เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ส่วนอีกศาสนาหนึ่งก็บอกว่านรกสวรรค์มีจริงแต่เป็นอย่างนี้อย่างนี้ นะครับ แต่มีศาสนาหนึ่งนะครับ ที่ได้กล่าวว่า นรกก็คือที่เดียวกัน สวรรค์ก็คือที่เดียวกัน นะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือความคิดของมนุษย์ที่รู้ว่ามีนรกมีสวรรค์นะครับและก็รู้ด้วยนะครับว่านรกคือนรกเดียวกันไม่มีนรกของศาสนานั้นไม่มีนรกของศาสนานี้ไม่มีสวรรค์ของศาสนานั้นศาสนานี้ แต่มีสวรรค์ที่เดียว แต่มีคำถามนะครับที่หลายคนไม่กล้าถามไม่ยอมถามไม่คิดจะถามก็คือว่าเอ ใครคือเจ้าของสวรรค์ นะครับผู้นำศาสนาเหล่านั้นนะครับต่างคิดว่าสวรรค์มันเกิดขึ้นเอง นรกมันก็เกิดขึ้นเอง มันมีของมันเองเหมือนโลกนี้มันเกิดขึ้นเองนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าโลกนี้มาจากไหนเขาไม่รู้ที่มาเขาก็ไม่รู้ที่ไป นี่คือความมืดบอดฝ่ายวิญญาณนะครับที่ดูเหมือนเขารู้แต่เขาไม่เข้าใจพี่น้องครับ วันนี้พระเจ้าต้องการเปิดหูตาใจนะครับว่า พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกนั้นก็คือพระเยซูคริสต์ คำตอบมีอยู่ในพระเยซูเรารู้จักพระเยซูเราก็จะเข้าใจทุกอย่าง ในพระธรรมยอห์นนะครับบอกให้รู้ว่าพระเยซูคือพระเจ้าพระเจ้าคือพระเยซู พระเจ้าคือมนุษย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และคือ พระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเดียวกันนะครับนั่นคือพระเยซู ซึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สิบแปดบอกว่าไม่มีใครเคยเห็นพระเจ้า ที่อยู่กับพระทรวงของพระองค์ พระองค์ทรงสำแดง ทรงโปรดสำแดงพระเจ้าให้เราเห็นแล้วนะครับผ่านทางพระเยซูพี่น้องครับ วันนี้ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อหนึ่งถึงข้อสิบ พระเยซูเป็นเจ้าของสวรรค์ไปเตรียมสวรรค์และจะกลับมารับและบอกว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดไปถึงพระบิดาได้หรือแผ่นดินสวรรค์ได้นอกจากมาทางเรา ฟิลิปสาวกคนหนึ่งก็งงไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่า พระองค์คือใคร และพระบิดาคือใครมีพระเจ้าสององค์อย่างนั้นหรือ พระองค์เป็นพระเจ้า แบบไหน ขอสำแดงพระบิดาให้ข้าพระองค์ได้เห็นเถิด พระเยซูจึงบอกกับฟิลิปว่าฟิลิปเอ๋ยอยู่กับเรานานเพียงนี้ยังไม่รู้อีกหรือว่าเราคือใคร เห็นเราก็เห็นพระบิดาเห็นพระบิดาก็เห็นเรา จะสำแดงอะไรอีก ถ้าไม่รู้หรือว่าเราอยู่ในพระบิดาและพระบิดาอยู่ในเราก็คือบุคคลเดียวกันนะ ทำไมอย่างนั้นก็ดูเถิดว่าเราทำอะไรได้บ้างพระราชกิจของเราฤทธิเดชของเรา พระราชกิจที่เราทำนั่นน่ะ เหมือนที่พระบิดาทำทุกอย่างพี่น้องครับวันนี้สิ่งที่เป็นอ่า เขาเรียกว่าสิ่งที่ลึกลับลี้ลับนั่นก็คือพระเยซูถ้ารู้ว่าพระเยซูคือใครเราก็จะตีความทุกอย่างได้อย่างถูกต้องนะครับ วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรนะครับให้เรา ศึกษาเรื่องของพระเยซูให้รู้จักพระเยซูอย่างแท้จริง และเราจะ ถูกถอดสลัก และเราจะถูกไขความจริงทั้งหมดพี่น้องครับ คริสเตียนในปัจจุบันนี้นะครับยังไม่เข้าใจเรื่องตรีกานุภาพ นะครับต่างคนต่างสอนนะครับเข้าใจถูกในเรื่องตรีกานุภาพแต่อธิบายผิด วันนี้ขอให้เรานะครับอธิบายอย่างถูกต้อง นะครับอธิบายตามที่พระเยซูคริสต์ทรงอธิบายให้เราเข้าใจ นะครับว่าพระองค์คือใครนะครับพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเดียว และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า นะครับ ที่แท้จริงนะครับพระองค์ทรงครอบครองทุกอย่างนะครับและก้อนหิน <coughs> ที่มากระทบปฏิมากร จนแตกละเอียดนั้นและกลายเป็นอาณาจักรยิ่งใหญ่เต็มพิภพนั้นนะครับนั่นก็คืออาณาจักรขององค์ พระเยซูคริสต์นะครับพระเมสสิยา ที่พระองค์มาเกิดนะครับหรือว่าวันคริสต์มาสนั้นนะครับ และพระองค์ได้ตายบนไม้กางเขนเพื่อบาปของมนุษย์และวันที่สามทรงฟื้นขึ้นจากความตาย ประกาศให้ทุกคนรู้ว่าพระองค์คือพระเจ้าเที่ยงแท้แต่องค์เดียว สามารถรับประกันรับรองความรอดชีวิตนิรันดร์และชีวิตหลังความตายของเรา นะครับวันนี้พระเยซูคริสต์คือคำตอบ อย่ากลัวพระเยซูจงกล้าศึกษาเรื่องของพระเยซู พระเยซูคือคำตอบที่ทุกคนแสวงหาอย่าหลบอย่าเลี่ยง เพราะว่าความจริงมีอยู่ในพระเยซูคำตอบที่ทุกคนกำลังโหยหาแสวงหามีอยู่ในพระเยซูนะครับ วันนี้เรารู้ว่า เรามาจากไหน เราก็รู้ว่าเราจะไปที่ไหน และนรกสวรรค์นั้นเจ้าของคือใคร พระเยซูคริสต์คือคำตอบ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับให้เราที่จะยอมจำนนต่อพระเจ้าเหมือนกษัตริย์เนบูคัดเนซาร์เมื่อรู้ความจริงแล้วไม่ดื้อด้านไม่ดื้อแพ่ง ท่านยอมคุกเข่าและได้ประกาศกล้า ประกาศก้องให้ทุกคนรู้ว่าพระเจ้าของดาเนียลคือพระเจ้าเที่ยงแท้แต่องค์เดียวเหนือพระทั้งหลายเหนือเทพเจ้าทั้งหลายในสากลโลกนี้ พระเจ้าแท้มีองค์เดียว และพระเจ้าเที่ยงแท้นั้น ได้ เสด็จมาเป็นมนุษย์และอยู่กับมนุษย์และตายไถ่บาปให้กับมนุษย์แล้วนั่นคือองค์พระเยซูคริสต์ผู้ใดเชื่อวางใจในพระองค์ได้รับความรอดชีวิตนิรันดร์นะครับ ยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหกได้กล่าวว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์หรือตัวของพระองค์เอง เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นในพระเยซูคริสต์นั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ พระเจ้าทรงให้พระเยซูคริสต์เข้ามาในโลกไม่ใช่เพื่อพิพากษาลงโทษโลกแต่เพื่อช่วยกู้โลกให้รอดโดยพระบุตรนั้น หลักการพิพากษามีอย่างนี้คือพระเจ้าทรงให้พระบุตรของพระองค์เข้ามาในโลกแล้วแต่มนุษย์ได้รักความมืดมากกว่ารักความสว่างเพราะกิจการของเขาเลวทราม แต่ผู้ใดมาเชื่อพระเยซูยอมสารภาพบาปผิดและยอมรับการไถ่บาปของพระเยซูผู้นั้นก็ได้รับความรอด ชีวิตนิรันดร์พี่น้องครับเรามีสิทธิ์เลือกได้ พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความรักพระเจ้าต้องการให้มนุษย์ทุกคนรอด พระองค์ไม่ปรารถนาให้ผู้หนึ่งผู้ใดผู้พินาศนะครับสองเปโตรบทที่สามข้อเก้า วันนี้พระเยซูต้องการให้ท่านรอดต้องการให้ท่านรู้จักพระองค์และพร้อมที่จะรับท่านเป็นบุตรของพระองค์ได้รับสิทธิเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าพี่น้องครับวันนี้จงอย่าดีใจที่เป็นคริสเตียน เพราะคริสเตียนนั้นไม่มีสิทธิ์เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้านอกจากลูกของพระองค์นะครับวันหนึ่งพระเยซูจะบอกว่าเราไม่รู้จักเจ้าเลย แม้ว่าจะทำการอัศจรรย์ขับผีรักษาโรคในนามของพระเยซูก็ช่างเถอะ พระเยซูว่าเราไม่รู้จักเจ้าเลยพี่น้องครับวันนี้เราต้องแน่ใจมั่นใจว่าเรารู้จักกับพระเยซูจริงๆและเป็นบุตรของพระเยซูจริงๆวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับเราจะอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าขอบคุณพระองค์ สำหรับบทเรียนจากชีวิตดาเนียล ขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงเปิดเผยความจริงให้กับดาเนียลได้ทราบ ปัจจุบันนี้พระเจ้าทรงเปิดเผยความจริงให้กับลูกของพระองค์ได้ทราบผ่านทางพระวจนะของพระองค์ คืออนาคตศาสตร์ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ วันนี้ขอให้เราที่จะดูที่พระวจนะของพระเจ้า พระคัมภีร์คือ ความจริงและจะสามารถนำเราไขเข้าไปสู่ความจริงทั้งมวลได้ ขอให้เราที่จะมี จิตใจฝักใฝ่แสวงหาพระเจ้าและแสวงหาความจริงความรู้แห่งพระวจนะของพระองค์อยู่เสมอ เพื่อเราจะไม่ถูกซัดไปซัดมาหันไปเหมาด้วยลมปากคำสั่งสอนของมนุษย์ ขอให้เรามีใจกล้าและมีใจกระตือรือร้นในการประกาศข่าวประเสริฐ เพื่อทุกคนที่ได้ยินได้ฟังนั้นจะได้รับความรอดชีวิตนิรันดร์ ความเชื่อเกิดขึ้นได้เพราะการได้ยิน การได้ยินเกิดขึ้นได้เพราะการประกาศพระคริสต์ อาจารย์เปาโลบอกไว้ในโรมบทที่หนึ่งข้อที่ สิบ ข้อสิบเจ็ด และสิบหก ได้กล่าวว่า โรมบทที่หนึ่งข้อที่สิบหกอาจารย์เปาโลได้กล่าวว่าข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐเพราะว่าข่าวประเสริฐนั้นเป็นฤทธิ์เดชของพระเจ้า เพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอดพวกยิวก่อนและพวกต่างชาติด้วย พระเจ้าต้องการให้ทุกคนได้รับความรอด เหมือนที่พระเจ้าทรงประกาศให้กับชาวบาบิโลนกษัตริย์บาบิโลนและบรรดาประชาชาติทั้งหลายที่อยู่ในบาบิโลนที่ไปเป็นเชลยร่วมกับอิสราเอลนั้น ได้รู้จักกับพระเจ้า วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร ที่ยังมีคนอีกมากมายไม่รู้จักพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงเปิดหูตาใจ นำเขาได้รู้จักกับพระองค์ และคนที่รู้จักกับพระองค์แล้วให้เขาถ่อมใจลง และยอมรับการไถ่บาปของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนต้อนรับพระองค์เข้ามาสู่จิตใจของเขาเพื่อเขาจะได้รับสิทธิเป็นบุตรของพระเจ้ามีชื่อจดไว้ในหนังสือชีวิตด้วยขอบคุณพระองค์ด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับเราจะเจอกันครั้งต่อไป สวัสดีครับ